สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจกับพ่อกันยำบายคือเก่าครับ วันที่ 15 มิถุนายน 2566 ครับมาที่บ้านน้องกาครับ มาแต้มแนวทางตัวเลขครับ เด็ดๆนะครับแล้วมื้อนี้น้องกาสิมีตัวใดฝากพี่น้อง FC เพิ่มเติมบ่นะครับไปฟังนำกันครับพี่น้องครับ
บ่เออให้ผู้สัมภาษณ์ไปโยนแดดนั่นล่ะ
ไปได้
สวัสดีครับน้องกาครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่ะ ครับผม
ะ
มาโค้งสุดท้ายเนาะน้องกาเนาะ
ครับผม
FC บอกมาตามน้องก้าให้แน่น้องก้ามีฝันหยังเพิ่มเติมบ่กลับมาตามโค้งสุดท้ายน้องเขาปั้น
ครับ แต่ความฝันนี่มันออกประจำวันไปแล้วเมื่อวานนี้ฝันเห็นบ้าน ผมไปยืนอยู่ทางหลังในความฝันบัดนี้พายุมันมา มันเป็นบ้านสองหลังติดกัน
ในฝันบ่ครับ
แม่นครับ บ้านหลังนี้ล่ะ แต่มันเป็นสองหลังติดกัน พายุมาบัดมันโยก ทั้งสองหลังน่ะโยกแข่งกันนะ
อืม
ผมก็เลยว่าออกคักๆแล้วผมว่า456ก็เลยเอาไปประจำวันก็เลยได้ ครับมี
แม่นอยู่แม่น
สามตัว
FC
อยู่
เลยบ่
ครับสามตัวผมบ่แน่ใจว่าออกอิหยัง
อ๋อ
ที่เพิ่นได้สามตัวตรงแต่ผม
ออก ออก 59นี่ล่ะน้องนั่นปะ
ครับ ในฮานอยเพิ่นมันออกไอ้59กับ54
ครับ
ครับ ครับ
แม่นที่น้
ได้นำเพิ่น
องก้า
มันก็อยู่ในบ้านเลขที่กับในรถครับ
อันนี้ให้กลับให้
เพราะว่ามื้อวานนี้ก็ไปนอนอยู่หนองหาน เริ่มแรกก็บ่เอะใจออกไปประมาณโลหนึ่งไปเห็นงู งูอยู่ข้างทางมันยกหัวอยู่
จักตัวงู
งูตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งบ่
ครับผม บัดทีนี้ออกไปอีก ไปประมาณ10กว่าโลนี่ล่ะ ไปเห็นอีกตัวหนึ่งเพิ่นออกมา แล้วเพิ่นมาหยุดอยู่หน้ารถ บัดนี้ก็เลยเปิดประตูไล่เพิ่นบอกให้เพิ่นแยกออก ออกจากทางอะเนาะ
ครับ
ก็เลยบ่ไป เลื้อยออกนำหน้ารถไปเลย
เลยน้ำหนารถเลยติ
แม่นครับ ผมก็เลยตามไปนึกว่าเพิ่นสิหลบเพิ่นบ่หลบบัดนี้ขดอยู่หน้ารถเลยบ่ไปไสเลย บัดนี้
อืม
ได้ถอยหลัง ได้ถอยหลังแล้วก็หลบเพิ่นไป
รถทะเบียนรถตัวใดเนาะบาดเนาะ
6322 6322บัดทีนี้กลับคืนไปไปเห็น กลับไปเบิ่งคลิปแอดใหม่เพิ่นถ่ายคลิปสั้นไว้ให้ ก็เลยเห็นแวบเดียวหลักกิโล ก็เลยกลับมาเบิ่งหลักกิโลบัดทีนี้ งูตัวนั้นยังบ่ทันไปไสอยู่ยังอยู่กลางทางคือเก่า
โอ
ครั้บก็ยัง
กลับมาหลักกิโลอีกน้องกา
แม่นครับผมก็ได้บอกเพิ่น ไล่เพิ่นลงข้างทางอะนะย้านรถเหยียบเพิ่น
ครับผม
ครับ เพิ่นก็ยังรออยู่สงสัยสิแม่นแล้วล่ะอยู่ในรถน่ะผมว่า
น่าจะอยู่ท้ายนี่ละติ
สงสัยสิอยู่ รถคันนี้ล่ะเนาะ
ครับผม ครับ หลักกิโลก็มีแต่20กับ24หลักกิโล
แต่ว่าหลักกิโลที่มีงูเพิ่นอยู่
2024
แม่น
หันเนาะ
ครับผม ออกมาหม้
งูเพิ่นมาหยุดอยู่
องหลักกิโลพอดี
20กับ24
ครับผม แต่ผมก็คิดว่าอยู่หน้ารถนี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นเลื้อยออกหน้า
ก็เป็น
รถ ผมว่ามันต้องออกหน้ารถ <chuckles> แน่ผมว่า
มันต้องออกหน้ารถคันนี้แหละติคันสีดำๆนี่เนาะน้องกาเนาะคันใหม่ตัวนี้
ครับผมแม่นครับผมก็เลยว่าจะ ครับ เลยว่าสิจัดไว้อยู่เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นเจิมไว้ให้ ช่วงเพิ่นเจิมน่ะเพิ่นเจิม63นี่ 63นี่อยู่ล่างเพิ่นเจิมอยู่ทางล่าง
ค่ะ
แล้ว22นี่เพิ่นเจิมด้านบน ผมก็เลยว่า63นี่ถ้าพระอาจารย์เพิ่นบอกเป็นปริศนาก็สิเป็น63ล่าง22บน ครับอาจจะเป็น322ก็ได้ ตามเพิ่นเจิม
ค่ะ
เป็น
ค่ะถ้าสำหรับน้องก้าแปลที่พระอาจารย์เพิ่นเจิมให้
ครับ
3ตัว322เนาะ
แม่นครับ
2ตัวก็6336เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าหรือว่า FC สิตัดเอาใน4ตัว6322 ทะเบียนรถเนาะ
แม่น
เพราะว่าต่องวดเอ้ยบ่แม่นต่องวดหลังจากที่ไปเจอมาแล้วน้องก้าฝันเห็น ผู้เฒ่าใส่ชุดขาวเนาะ
แม่นครับผู้เฒ่าใส่ชุดขาวผมขี่รถเข้ามาจอดหน้าบ้านจอดทางในเพิ่นก็เลยโบกให้ผมถอย
ครับ
แต่บ่ได้ถอยดอก <chuckles> บ่ได้ถอยในความฝันแม่นครับบัดนี้ก็เลยไปเห็นงูออกหน้ารถผมก็เลยคิดว่า
แต่บ่ได้ถอยแม่นบ่
ถ้าแม่นบุญวาสนาอีหลีก็สิอยู่หน้ารถครับ
ค่ะ
ออกหน้ารถเพราะว่างูมันออกหน้ารถเลื้อยออกนำหน้าไปเลย
ตอนนั้นเลื่อยนำหน้าเลยแม่นบ่น้องกา
แม่นครับเลื้อยนำหน้าแล้วเพิ่นก็ไปหยุด
อืม
นี่บ่ได้ฝันนี่เนาะน้องกา
บ่ได้ฝันครับเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริง
อัน
เรื่อง
เรื่อง
นี้เรื่อง
จริงเลย
จริง
จริง
ครับผม
แต่ว่าในฝันน่ะปู่ขาวมายืนโบกให้ถอยแต่กล้าบ่ถอย
แม่นครับผมบ่ได้ถอย
บัดนี้พองูเรื่องจริงคืองูนำหน้า
แม่น
ก็แสดงว่า เลขมันสิอยู่ทางหน้า
ครับ
อยู่ด้านหน้า
ก็ให้ แม่นครับอยู่ข้างหน้าก็ลองให้
คือ ก็คือ6322
แม่นครับ63
6322คันไล่ทางหน้าก็632
ครับ 632
เออเนี่ย
236คือน้องกาตีไว้ตอนนั้นแรกๆเนาะ
ครับผม ที่ว่าถอยหลัง ก็จะอยู่นี่ล่ะผมว่าอยู่ในรถนี่
ซับอยู่ในนี่ล่ะเนาะ
ครับผม
แล้วของน้องอันเขาปั้นเด้
น้องข้าวปั้นมื้อนี้แม่นบ่ครับหรือว่ารัฐบาล
ไอ้รัฐบาลไทยค่ะ
รัฐบาลไทย
รัฐบาลล่าสุดนี่เพิ่นส่องกล้องเพิ่นไปได้กล้องมากล้องปู่ไข่นี่ล่ะเพิ่นส่องกล้องออกมาทางนี้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าผมก็เลยถามว่ารัฐบาลออกหยังส่องให้เบิ่งแหน่ว่าก็ตัวแรกเพิ่นเห็น9ตัวที่สองได้1ตัวที่สามเพิ่นได้9
919
919
919
919โค้งสุดท้าย
แล้วก็ตัวเลขที่ได้อยู่วัดที่ไปเจิมรถตัวใดก็
ได้508ครับ
508
508 919
ครับผม กับลอตเตอรี่นี่เป็น230ครับ
สามตัว
ครับ
ลอตเตอรี่ 230
ลอตเตอรี่ที่เพิ่นจับให้
สามสุด
ครับเป็น3ชุด
แล้วน้องกะแดดบางยามพม่าเดี๋ยวเอาตัวเลข
ฮ้อนแดดได้ติ
คิดพ้อเลขสิออกแล้ว <chuckles> ครับ
ขอเบิ้งของอันน้องข้าวปั้นน้ำหน่อยค่ะ
น้องข้าวปั้นนะครับผม
อันนี้เป็นของน้องข้าวปั้นเนาะ โค้งสุดท้ายแล้ว มีมาเพิ่มก็คือ เลขซองกล้อง
ครับ
919 แล้วก็ลอตเตอรี่ 230เนาะ
ลอตเตอรี่ ครับผม
508น่ะคือน้องเห็นอยู
อยู่วัดครับผมอยู่หน้าผาอยู่หน้าผา
่วัด ที่ไปเจิมรถเนาะ
ในวัด ครับผม
อันนี้คือรัฐบาลไทยน้องข้าวปั้น FC ท่านไหนที่ให้มาตามรัฐบาลไทยน้องข้าวปั้นนะคะ
ตัวเน้นตัวหนักก็คือ236เนาะน้องกาเนาะ
ครับผม
ตัวมักตัวชอบ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพื่ออาจจะได้โชคนำกัน
ค่ะ
นะครับ ก็บ่มีอิหยัง
อันค่ะ
<chuckles>
เป็นงวดนี้เขาก็จะเป็นงวดที่5เนาะ
แม่นครับ เป็นงวดที่ 5ครับ
งวดที่5ของอัน YouTube นะคะที่ได้มาทายแต่ว่าน้องกาน่ะได้ยินว่าเพิ่นถูกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนับคันนับงวดอีหลีน่ะก็สินับบ่ถ้วน
ครับ แม่นครับผมถูกมาเรื่อย
แต่ว่าอันนี้คือเอาที่นับได้ที่ FC มาเอ้ยที่แอดมินมาถ่ายให้ FC ดูก็
ครับผม ครับที่แอดมินมาตาม
ค่ะก็คือ4งวดติด
ครับผม
ถ้างวดนี่มื้ออื่นนี่วันที่16นี่เขาก็จะเป็นงวดที่5เนาะน้องกาเนาะ
ครับผม เป็นงวดที่ 5ครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะ เอาก็ให้น้องกาโศกหมานคือกันให้ FC โศกหมานคือกันเนาะ
ครับผม ครับหมานๆ นำกันนะครับผม
ครับเอาขอบคุณน้องกา
จ้า
ครับขอบคุณ
หลายๆเด้อครับที่
ขอบคุณค่
ครับผม
ให้แนวทางมื้อนี้ครับ
ะ
ขอบคุณครับ
พอดีเราไปใส่ตัวนั่น